สวัสดีค่ะ วันนี้แม่โยเกิร์ตก็จะมาแกง หัวไม่ใช่สีแกง ปลาย่างค่ะใส่หยวกนะคะ เป็นแกงหลามนะคะ นี่ก็เป็น ง่ายๆนะคะ ใส่น้ำพริกค่ะ ใส่น้ำพริกลงไปนิดนึงค่ะ หม้อเดือดแล้วนะใช่ไหมเราก็ จะมาใส่ หยวกไปเลยค่ะ ใส่หยวกลงไปเลยค่ะ หยวกเราต้องเอาใยมันออกก่อนนะ เยอะเกินไหมอ่ะ กินกับหยวกนี่แหละอร่อย โอเค นี่ค่ะ ดู เป็นปลาที่เราจะใส่นะคะ เป็นปลาย่างค่ะ แช่น้ำไว้อย่างดีเลยค่ะ แช่ให้เปื่อยนะคะ สาวขึ้นจากน้ำแล้วเราก็จะไปเอาผักมาล้างใส่ เอาปลาออกก่อน โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนน้ำแล้วก็มาล้างผักนะคะทีเนี้ย ยอดดีกั้ง แทนยอดดีกั้ง ใส่หัวนึง แล้วยอดดีกั้งของเราอยู่ไหน เราซื้อไว้อยู่นะ เอาผักนะ นี่เราจะไปล้าง นี่นะคะ
เนี่ย
ผักของเราค่ะ หั่นตะไคร้ไว้ค่ะ เดี๋ยว ให้หยวกเราสุกเราก็จะใส่ ตะไคร้นะคะ นี่เป็นดอกไม้กินได้ค่ะ ยอดดีปลากั้ง รสชาติก็จะมีขมๆฝาดๆนะ ดูนะคะ เก็บมาจาก สวนผักหลังบ้านค่ะ แล้วก็ ใบแมงลักค่ะ แล้วก็มียอดดอกแคหนึ่งยอดก็พอ แล้วก็นี่นะคะ ใบชะอมค่ะ แล้วก็ส้มปล่อยของเราค่ะ เด็ดเป็นกลางไว้นะคะ ใส่ให้มันนัวเฉยๆนะคะ ถ้ากินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็เอาทิ้งค่ะ เพราะว่าเราจะใส่ให้มันหอมให้มันนัวค่ะ หม้อของเราเริ่มเดือด
เนี่ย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 
โอเคค่ะ
หนึ่งสอง
หม้อ แม่โยเกิร์ตเดือดแล้วนะคะ ก็จะ ปรุงเครื่องก่อนนะ ทำยังไงก่อนได้หมดค่ะ เพราะว่ายังไงก็ทำเหมือนเก่า ใส่ผงนัวลงไปค่ะ2 ช้อน โอเคนะคะ ทีนี้ก็ จะใส่น้ำปลาร้าค่ะ แกงป่าบ้านเราต้องใส่น้ำปลาร้านะคะ มันถึงจะนัวนะคะ ปลาร้าปลากระดีค่ะ เราจะเอาแต่น้ำมันนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ แกงอันนี้เราจะเน้นเป็นพวกน้ำปลา ปลาร้าสองทัพพีพอ เราจะเน้นน้ำปลานะคะ แกงอันนี้เราจะไม่ใส่ ปลาร้าเยอะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเอา <coughs> คันคอ อากาศหนาวค่ะ ทำให้เราเปลี่ยนไป จะเอาปลาย่างใส่ลงไปนะคะ ปลาย่างปลาสวาย แล้วก็มีปลาหมึกแห้งค่ะ เกลี่ยออกจากน้ำเลยค่ะ จะคนเลยค่ะ คนเลย โอ้ หอมมากเลยค่ะ แกงปลาย่าง เราก็จะรอให้ปลาของเราเปื่อยก่อนนะ เปื่อยสุกก่อน ให้ปลาสุกก่อนแหละนี่ ไว้ตรงนี้แหละ ใส่ผักไปด้วยกันดีไหมอ่ะ ใส่พร้อมกันเลยไหม
เดี๋ยวรอสักพักก่อน
รอสักพักก่อนนะ นัวสุดๆค่ะ มา ทีนี้เราก็โอ้ตายน้ำทิ่มมือ เราจะใส่ผักลงไปค่ะ ผักที่เรา <coughs> โอ้โห เตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ สะเด็ดน้ำด้วยนะ สะเด็ดน้ำออกให้หมด โอเคค่ะ เราก็จะมาคนให้มันเข้ากันเลย แกงหยวกหัวปลี ไม่มีหัวปลีสิ แกงหยวกปลาแห้ง ก็เสร็จแล้วนะคะ แกง เมนูลาวๆของเราวันนี้
จบเคียงนี้เลยให้อยู่เคียงห้ามละ เดี๋ยวหนึ่งสองสาม
โอเคค่ะ เสร็จแล้วค่ะ หอมมาก บ๊ายบายค่ะ
ไปแค่นี้ต่อ หนึ่งสองสาม
โอเคฟดปุ๊บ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 เลย หยวกเป็นหยวกกล้วยหกนะคะ ก็เขามาทำขายให้ค่ะ เราก็ ซื้อค่ะ 20 บาทได้เยอะมากค่ะ ได้แกงหม้อหนึ่งพอดีเลย จะให้มันเปื่อยสุกพร้อมกันเลยนะคะ ผักยังไม่สุกนะคะ เดี๋ยว จะไปหาช้อนมาชิมก่อนค่ะ มาชิมพร้อมกันนะคะ ว่ามันจะอร่อยนัวแค่ไหน โอเค หาช้อนมาแล้วเราจะชิมค่ะ เราจะชิมแค่น้ำนะ ชิมตอนมันไม่ได้ค่ะมันร้อน แซ่บแล้วค่ะ แซ่บแล้ว แค่เติมน้ำปลาไปนิดหน่อย แต่ขอใส่ปลาร้าอีกหน่อยได้ไหมอะ ใส่น้ำปลาก็ได้เนาะ ถ้างั้นอะ ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ 1 2พอค่ะ เพราะว่าชอบเค็มชอบ รสชาติยังไงเราก็เติมไปอย่างนั้นค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ว้าว หอมมากเลย แกงง่ายๆค่ะ ทีนี้ก็สุกแล้วเราก็ตักเสิร์ฟกันได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็บ๊ายบายค่ะ แกงหยวกหัวปลี